Lè ou vle nou ke ale, an ti kote mwen vini, an ti kote ki kache, sivilizasyon pa mwen. Lè ou vle nou ke ale, an ti kote mwen.
สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผม ที่ผมตีไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมฟังเสียงดนตรีเนี่ยมันดูเป็นออกแบบแอฟริกาแอฟริกาหน่อยโยกตึกจึกจึกจึกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอันนี้นะครับผมมันเขาเรียกว่าจังหวะอ่าแอฟริกันรุมบ้านะครับผมอ่าเราเฮ้ย จังหวะรุมบ้าไม่ใช่เป็น แบบนี้เหรอนะครับผมจริงๆอันนี้ก็เป็นรุมบ้าอ่าที่ทางสาย ลีลาศรำวงเนี่ยจะคุ้นหูกับจังหวะที่ผมตีแบบเมื่อกี้ อ่าแต่ที่ผมตีเมื่อต้นคลิปเนี่ยเขาเรียกว่า แอฟริกันรุมบ้านะครับผมมันก็เป็นเพลงพื้นเมืองของแอฟริกาแล้วสังเกตว่าตึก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 โตตึกอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งมีหลายๆเพลงเลยที่ นำไป จังหวะแอฟริกันรุมบ้าเนี่ยไปใช้ในเป็นเพลงพวก สากลทั่วไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นแนว แดนแนวฮิปฮอปแนวฟังก์โซอะไรพวกนี้นะหลายๆวงเลยที่ที่เขานำจังหวะนี้ไปใช้ถ้าแถวบ้านเราเนี่ยนะครับผมวงที่ใช้เยอะสุดจังหวะแอฟริกันรุมบ้าคือวง บูดาเปสต์มีช่วงหนึ่งเนี่ยจริงๆผมไม่ไม่รู้จักจังหวะนี้มาก่อนนะผมจะเรียกว่าจังหวะบูดาเปสต์ จังหวะบูดาเปสต์เพราะว่าแทบจะทุกเพลงของบูดาเปสต์นะครับผมตีแบบนี้เลยอยู่ในปาร์ตี้ฮอตบาร์เออเธอเออซีฮอตดอกไม้เอออ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมคือตี ตีจังหวะนี้หมดเลยนะครับผมผมก็เลยเรียกว่าจังหวะบูดาเปสต์นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันคือจังหวะแอฟริกันรุมบ้านะครับหรือแม้กระทั่งเพลงอ่า เพลงที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงในท้องตลาดบ้านเราอีกที่เป็นอาจจะเป็น อ่า อินดี้หรือลูกทุ่งอีสานอะไรพวกนี้ก็มี การนำเอาจังหวะแบบนี้มาใช้แอฟริกันรุมบ้าเนี่ยมาใช้เยอะมากๆนะเพื่อนๆถ้าสังเกตเห็นเนี่ยก็คือจังหวะมันตีอย่างนี้นะครับผมอ่ะลองดูโน้ตแล้วกันนะ เบส drum เหยียบไปเรื่อยหนึ่ง สอง สาม สี่นะ hi-hat หนึ่งและสองและสามและสี่และ snare เนี่ยในจังหวะที่หนึ่งจะหนึ่งกับสามจะมา one e and a หนึ่งกับสามนะเป็น three e and a ส่วนสองกับสี่จะมาจังหวะและ สองและ แล้วก็สี่และอ่ะลองจะช้าดูก่อน one e and a two e and a three e and a four e and a ผมจะลองตีแบบ เร็วขึ้นมานิดหนึ่ง อ่า แล้วก็มีหลายๆเพลงที่ที่นำมานะผมยกตัวอย่างก็คือมีมีจริงๆอ่ะมี อ่าเพื่อนทางบ้านคนหนึ่งถามมาว่า ท่อนฮุกของเพลงแนะนำตัวอ่าของน้ำแข็งเนี่ยนะครับผมเขาเรียกว่าจังหวะอะไรมันก็คือจังหวะนี้เลยนะผมผมจะลองตีให้ดูนะครับผม
ต้นผมสั้นผิวบ่ขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วอยาก
อ่าประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันก็คือแอฟริกันรุมบ้าแต่บ้านเราก็มานำมาแอปใช้เพราะว่ามันเป็นจังหวะแบบสนุกสนานนะบางทีก็มาสลับกับอ่า จังหวะดิสโก้มาสลับกับจังหวะโซมาจังหวะสลับกับชาชาชานะครับผมได้เหมือนกันเช่น อาจจะตีชาชาชามา แล้วก็เอาจังหวะลุมแอฟริกันรุมบ้าไปใส่ไป ใน tempo เท่าเดิมเลย อ่าประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูด้วยกันสำหรับจังหวะแอฟริกันรุมบ้านะครับผมอ่าดูแปลกใหม่นะครับผมก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้ก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ